นายปลอดประสพสุรัตน์วดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี และแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุว่าน้ำท่วมวันนี้ใครทำก่อนอื่นก็ต้องแสดงความเห็นใจชาวจังหวัดปทุมธานีฝั่งตะวันออกหรือฝั่งรังสิตที่เกิดน้ำท่วมแบบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้ผมได้หารือผู้เชี่ยวชาญหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติอนุกูลอำไพซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาเรื่องน้ำของผมและก็เคยเป็นที่ปรึกษาในรัฐบาลก่อนๆมาแล้วเพื่อให้ง่ายผมขอยกความเห็นของดร.อภิชาติดังนี้ ระยะนี้รัฐบาลและหน่วยงานรับผิดชอบเรื่องน้ำกำลังวิตกจริตกลัวซ้ำรอยปี 54 ที่ไปอ้างคำสั่งทางการเมืองของรัฐบาลเดิมที่ให้เก็บน้ำไว้ในเขื่อนจนมากเกินไปก่อนช่วงฝนตกหนักน้ำในเขื่อนใหญ่มีน้ำถึง 80% ดังนั้นพอฝนตกหนักในเดือนกันยายนปี 54 รัฐบาลใหม่ซึ่งเพิ่งทำหน้าที่จึงยอมให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตปล่อยน้ำส่วนเกินออกจากเขื่อนแต่ในปัจจุบันน้ำในเขื่อนมีเพียง 50% เลยไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลและคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติจึงต้องเร่งระบายน้ำลงมาโดยเฉพาะจากเขื่อนป่าสักจนท่วมทุ่งรังสิต และบ้านเมืองแถวดอนเมืองทั้งที่บริบทของปริมาณน้ำต่างกับปี 54 อย่างสิ้นเชิง ช่วงนี้มีแต่ฝนเท่านั้นไม่ได้มีน้ำมากมายไหลลงมาจากทางเหนือแต่รัฐบาลกลับนำน้ำมาท่วมเสียเองผมจะมีคำถามเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนสั่งให้ระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักและน้ำจากแม่น้ำนครนายกมาลงทุ่งรังสิตมีจุดหมายทางการเมืองอะไรหรือไม่และการย้ายเครื่องสูบน้ำจากเขื่อนที่คลองรังสิตถึง10เครื่องเพื่อจะเอาไปใช้ที่ใดมีความจูงใจทางการเมืองหรือเปล่า ขณะนี้ผมเห็นว่าการบริหารจัดการการระบายน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของภาคกลางตอนล่างรวมถึงกทมล้มเหลวเรายังต้องเผชิญกับน้ำฝนต่อไปอีก 1-2 เดือนดังนั้นจึงขอให้ผู้บริหารได้ทบทวนนโยบายและมาตรการต่างๆโดยด่วนวันนี้การบริหารจัดการน้ำทำให้น้ำท่วมไม่ใช่น้ำท่วมโดยธรรมชาติแต่อย่างใดนายปลอดประสพกล่าว